Ucil Funky Remix. Oh yeah.
กล่าวสวัสดีครับท่าน Pee sai Burn วันนี้จะมาอัปเดตทรง แอล เอส เนาะ หลังจากที่ไม่ได้ขี่มานานเนาะ หลังจากที่ไปแบบล่องแพท่าวัดนะครับ เออ ดูเนาะ เราก็จะให้พ่อเราไปลองขี่ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ แอล เอส ดูดิครับโคตรสวยเลย เออ นี่ครับ เฮียโคตรสวยเลยว่ะ ดูรอบๆเนาะ เดี๋ยวใส่อ้อมคันให้ดู เออ อันนี้ก็โหลดหน้าไม่รู้ว่ากี่เท่าไหร่เนาะ แต่ก็ทรงนี้ก็กำลังสวยแล้วเนาะ เออ นี่ก็เป็นโลของอะไรไม่รู้นะครับ ดูเนาะ เออ แล้วก็ ก็กำลังจะใส่ของ ของโยโกเนาะ โยโกสีชมพูนะครับ เออ แล้วก็จะเปลี่ยนวงล้อเป็นอะไรหมดเลยนะ ใส่ของโยโกสีชมพูก็น่าจะสวยขึ้นอยู่เนาะสำหรับ แอล เอส สีเหลือง พวกจานพวกอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเก็บตังค์เปลี่ยนให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรถพ่อเนาะ พ่อจะทำคลิปถ่ายขี่ให้ดูได้แหละ นี่ครับ คันนี้ก็ยังถือว่าเดิมๆอยู่เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรแต่งอะไรเยอะมาก คันนี้ก็จะเอาไว้ให้พ่อถ่ายคลิปให้ดู แบบขับรถอะไรแบบนี้ พ่อจะได้แบบมีรถขี่ไปกับเราเนาะ แล้วก็ขี่หนึ่งสองห้าเลย แล้วใครที่แบบอยากให้เราแบบทำแบบห้าสิบ ไอ แอล อี ดี อะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้ เนี่ยครับ ดูดิ ด้านบนนี่ก็ยังเดิมๆเหมือนเนาะ อันนี้ก็โชคหลังก็ อันนี้ก็ไม่รู้โหลดกี่นิ้วเหมือนโชคหลังก็ไม่รู้ว่าโหลดกี่นิ้วเหมือนกัน เดี๋ยวครับ โชคหลังก็เป็นของในตอนเนาะ สีแดงทองน้ำเงิน เออโคตรโคตรสวยอ่ะ ดูใกล้ดูใกล้ ใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วท่อร้อน เดี๋ยวมึงไปถึงท่ออีก อันนี้เครื่องก็ทำมาเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ต้องเอาไปยิงสายยิงอะไรใหม่หมดแหละ เออ เพราะว่าก็จะคึกๆนิดนึงอ่ะ ชุดสีก็ถือว่าสวยเนาะสีเหลือง เหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะดูโวเนาะ ดูโวคันสีเหลืองของเราอะ แต่ก็ได้ขายไปแล้ว เพื่อมาทำ แอล เอส ดูแบบรอบๆเนาะโคตรสวยอะ เดี๋ยว สวยแบบจัดจ้าดเลย มาถ่ายแบบอ้อมคันให้ดูเนาะ
ครับสวัสดีครับช่อง Pee sai Burn นะครับคุณพ่อ ขี่รถเล่นอย่างชิวๆนะครับวันนี้ ลมก็แรงนะครับ คุณพ่อจัดทรง แอล เอส เอา กระจกเอาอะไรออกหมดเลยนะครับ คนไหนที่ชอบ แอล เอส ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ โคตรร้อนเลย ยางมันก็เล็กนะครับ ว่าคุณพ่อจะเปลี่ยนเป็นของ มิชลิน สองห้าศูนย์ จัดทรงใหม่ครับวิ่งไกลครับ วันนี้ วันนี้ก็คุณพ่อทำคลิปเป็นคลิปครั้งแรกนะครับ คนไหนที่ชอบสไตล์ของพ่อก็คอมเมนต์มาได้ครับ ยางมันเล็กมัน เข้าโค้งแล้วมันสะบัดเลยนะ บรรยากาศสกลนครโอ้โคตรสุดนะน้อง โค้งมันจะเด้งนะครับ กลัวอยู่พ่อก็กลัวอยู่ ตอนเข้าโค้งมันอันตรายยางมันเล็กเดี๋ยวใส่หูกระดิ่งเดี๋ยว พ่อเข้าโค้งให้ดูเลย โอ้สาวๆครับโอ้โคตรสุดเลยน้องๆ เป็นสาวติดไฟแดงด้วย โคตรสวยเลยว่ะ รถหกล้อสกลนครนี่โคตรเยอะเลยน้องๆอันตรายที่ที่อะไร โอ้ แล้วก็ขับรถระวังด้วยนะครับน้องๆ คนไหนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกใครไม่กล้าอะไร มัน ที่ปุ่มกับตานะครับ มันอันตรายครับ วันนี้คุณพ่อก็มาบ้านเพื่อน มาขี่รถเล่นแบบชิวๆมาคนเดียว โอ้โห โคตรใหญ่เลยน้องๆแมคโครครับ